กินที่สาวนั่นบ่ะ
หมักพริกโค
พี่โคกินนะ
เขาขายในหมักพริกทอดน่ะ ขายในซ่าขายในตะกร้า
อืม อร่อย มันจะกินน้ำอ้อยอ่ะ <laughs> มันเผ็ด
มาเนี่ย
เดี๋ยวในจากในตะกร้าได้ใครสั่งอะไรถามว่า มีสั่งโปรใหม่มา
ช่วมเขาต้วยนาซ่องฮะล่ะ หมอเขาต้วยไหนอ่ะ
บ่
นายปอกเขามานะนะ
อืม
เนี่ยปอกเขามานะในค่ะนะก็ นาซ่องของเขานะ หิมกันในในมันมันเดี๋ยวมี เหมือนเจิงซ่านั่นเนาะ เนี่ยเขาก็เลือกได้เลยค่ะ อันว่าได้เป็นนางวัวตีนไก่ห้าผักกาดส้มห้าผักกาดส้มไล่คาเนื้อหมูหมาล่าวัวหมาล่า อ่าถั่วผู้แยนหมักไม้แยนเจ้าไหนคะนะ ถั่วเน่าพอง แล้วก็เส้นมะลาหินเคมะลาหินเนี่ยเจ้าไหนคะนะตั้งร้านเขาก็เปิดซ่าไว้ปันเยาค่ะแต่มีหลายๆเมียวค่ะนะก็แม่ค้ามันอ่ำตันเลยอ่ำตันเลยรีวิวปันไหนค่ะ เลือกเตือนเลยค่ะนะสินค้ามีหลายๆเมียวค่ะ
มีเจ้เนาะ
ไก่ลูกเฮา
เฮ้ย
ในคณะผักกาดส้มเยียนไล่คาก็มีค่ะเนี่ย ส้มหวานส้มเข้มนั่นน่ะ
เฮ้ย
มา กินได้อย่าตานนอนนะ เพชรอีหวานในจังเนี่ย นะคะนะ เพราะว่าไผที่สนใจใครเมียวไหลไหนก็ก็เตติซาตามที่เฮาว่าค่ะนะก็ก็นะอันในเซียนมาลาหินก็ ตรงใหญ่ตรงลง เซียนมาลาหินก็มีหลายเมียวแค่มันก็มีหลายๆเมียวค่ะนะ อันนี้ทำข้าวซอยหนักหลายค่ะนะคะ แพ็คอย่างดีให้ไหนปันค่ะนะ ของสุใครกินไหนบ่พอเอง
ใครกินกว่า
เพชรอีดอีดหวานอ่ะ แต่ว่าหนังวัวตีนไก่ก็ตึกมีอยู่ค่ะนะ มีพร้อมส่งค่ะ ทางขี้ข้านนะสุเนี่ย ป้องใครนอนแต่สีแต่ทีแบบ มันเท่าเรีย